สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโดรนส่งของนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูโดรนส่งของ นะครับ เป็นโดรนคันใหม่นะครับเพิ่งถอยออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
บินบินบิน เป็นอะไรไหมเธอ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่เป็นแต่ว่าขวดอะเป็นหนักมากเข้าโรงพยาบาล
ซูมเอเชอร์ไลท์นะครับ เอเชอร์ไลท์เช็คเครื่องสิ มา เครื่องไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ นี่ครับตามีไฟด้วย เว็บชิปนะครับ สอดคล้องเว็บชิปนะครับ คูณ3ไป โดรนส่งของออกตัวได้
ได้เปล่า
ได้
เฮ้ยมีเสียง
เดี๋ยว
ได้เสียงเปล่า
เขาอยู่ไหน
ส้มกระโดดร่มไปแล้วนะครับ คนชื่อว่าส้มครับ โดรนกำลังบินกลับมานะครับเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินนะครับกำลังบินกลับมา จากศูนย์